สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติของวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ฮานอยปกติก็จะมีทุกๆวันนะครับ เวลาประมาณ สิบแปด นะครับ หกโมงเย็นนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันนะครับ จดเอานะครับจดจดเอานะจดเอานะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็ เราก็มาเริ่มชมกันเลยนะครับ แบบด่วนๆนะ วันนี้แบบ มาช้ามากเลยครับครับจัดไปจัดไป จดทันนะครับจดทันนะก็ขอให้มีความสุขนะครับเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ